เป็นเกมที่แบบว่ามีคนเล่นเยอะมากๆ ซึ่งกระแสตอบรับดีอย่างมาก สำหรับวันนี้ผมจะพาไปดูแต่ละด่าน obby obby ที่หนึ่ง obby แบบธรรมดา obby แบบธรรมดานั้นเป็นแบบว่ามีด่านโคตรเยอะแล้วสำหรับคนที่แบบว่าเล่นแบบว่านานๆเกินไปอ่ะ นั่นแหละ นั่นแหละมันมีมากมายอ่ะ มันมีโคตรเยอะเลยล่ะ obby ที่สอง obby เนื้อเรื่อง obby เนื้อเรื่องถูกสร้างมาโดยผู้ใช้งานคนหนึ่งนั่นแหละ จะถูกสร้างมาสำหรับใครที่ชอบโหมดเนื้อเรื่อง หรือว่าใครชอบเริ่มต้นอย่างพี่แป้งซีบิงนั่นแหละ เขานั้นน่ะเล่นโหมด obby เนื้อเรื่องเยอะมาก obby เนื้อเรื่องเยอะมากๆ ใช่ อันดับที่สองโหมดเนื้อเรื่อง Extra ใช่แล้ว Extra นั้นเป็นโหมดที่คนเล่นน้อยมากๆ อาจจะเล่นเยอะบางคน แต่เล่นน้อยบางคนนะ โหมด Extra นั้นมันเป็นยังไง มันก็คือโหมดที่เรานั้นต้องไม่ยังไม่เห็นตัวเราเห็นแต่แขนกับมือใช่ไหม ใช่แล้ว พวกเราต้องนั้นแล้วด่านก็ยากด้วย นั่นแหละ มีแค่ Obby Extra สองด่าน ก็คือด่านตำรวจและด่านคุณครูนั่นแหละ สำหรับคนที่เล่นผ่านนั่นก็คือพี่คชา ใช่แล้ว นั่นแหละ สำหรับใครไม่รู้พี่คชาคือใครก็ลองไปติดตามเขาดูนะ เขาดู โอเค สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว บาย